พระมหาบดินทร์ปิ่นสยาม พระบารมีปกเขตคามทุกทิสา พระเกียรติยศปรากฏพระเมตตา พระปรีชาไทยประจักษ์เป็นหลักชัย น้อมศิระลงราบกราบพระบาท พระจักรีทรงราชประกาศสมัย ผองประชาจงรักภักภูมิใจ เฉลิมพระชนแซ่ซ้องให้ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดลำปางทุกหมู่เหล่า
28 กรกฎาคม มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเลิศราศี รัชกาลที่ 10 ทิพจักรี พระบารมีล้นเกล้าของชาวไทย ทรงพระคุณอุ่นใจอุ่นไอรัก ทรงเป็นหลักร่มฟ้าให้อาศัย ทรงช่วยเหลือผู้พบประสบภัย ทรงเป็นขวัญกำลังใจประชาชน ขอไตรรัตน์ประสาทพรบวรศรี พระภูบดีทรงเกษมเปรมกุศล ทรงครองฉัตรครองชัยครองใจคน น้อมกมลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางทิติพรจินดาหลวง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ในนามกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดและกิ่งกาชาดอำเภอในจังหวัดลำปาง